คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีต้มเม็ดสาคูให้เป็นเม็ดสวยๆ แม้จะเก็บไว้นานโดยไม่ใส่กะทิก็ไม่เป็นแป้งเปียก วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟปริมาณของน้ำที่ สอง ลิตร เปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด สำหรับวันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กนะคะ ปริมาณที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม พอน้ำเดือดก็นำสาคูลงไปต้มเลยค่ะ ก็คนเล็กน้อยจากนั้นก็ตั้งเวลาไว้ที่ สิบ นาทีปิดฝาด้วยนะคะ ในระหว่างนี้ก็เปิดฝาแล้วคอยคนด้วยค่ะ ก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้ง พอครบเวลาแล้วหรือว่าสังเกตจากเม็ดสาคูด้านในไม่มีสีขาวๆแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็มาเทน้ำร้อนออก แล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นต่อ ขณะที่ล้างก็คอยคนเอาเมือกออกจากเม็ดสาคูด้วยนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำกันก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ขณะที่เทน้ำออกก็ไม่ต้องกังวลว่าเม็ดสาคูจะหก เพราะว่าเม็ดสาคูหนักก็จะจมลงด้านล่าง ขั้นตอนสุดท้ายก็กรองเอาน้ำออกเหลือไว้แต่เม็ดสาคูแบบนี้นะคะ ก็จะได้เม็ดสาคูสวยๆใสๆแบบนี้แล้วค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ